ยอมมีมือขึ้นไว้
หรือก็ได้แค่ถุงเดียว
Hero Biotech นะครับจะมาแก้
เอาตรงนี้มั้ย
ตัวนายมีถังป่ะ
ปัญหา ที่สนามกอล์ฟเมืองเอกนะครับ
ต้องซื้อดิให้ใครไปซื้อไหม
ที่ลำพังอ่ะ
ซื้อไหม
ให้คุณนกไปซื้อหน่อย
สาหร่ายแกมเขียวบูมมากนะ
หมดสองใบแล้วเจ้านาย200 ลิตรพลาสติกสองใบ
สองใบแน่นอนเพราะว่าจะได้หมักวันนี้
แล้วก็มีกลิ่นแรงมากนะครับ ตอนนี้มีกลิ่นแรงปลาตายนะครับ สาหร่ายบูมตลอดจะเห็นคราบชั้นสาหร่ายนะครับ นี้เป็นสภาพน้ำนะครับ ในบ่อรอบๆสนามกอล์ฟเมืองเอก ที่มีปัญหาสาหร่ายแกมเขียวบูมนะครับ
ยังไงเราเดินหากันอยู่แล้วล่ะ
ใช่สบายๆไม่ใช่สารเคมีไม่ต้องเป๊ะ มือก็โดนได้ยังเข้าปากยังได้เลยช่วยย่อย
เอ้ยเองจะได้ขาวขาวขึ้นนะเว้ยเอาไหม
ครึ่งถุงใส่ไปเลย จุลินทรีย์นะครับ ถังน้ำ 200 ลิตร
สบาย
นะครับ เนี่ยครับวิธีง่ายๆนะครับ ต่อน้ำถัง200 ลิตรนะครับ ก็อยากให้เข้มข้นได้ผลเร็วเทลงไปเลยนะครับ ดูอันนี้นะครับ ข้างในมันจะเป็นผง ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่จำศีลอยู่นะครับจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นเลย ครับ ก็เทจะ1 กิโลหรือเกือบ1 กิโลก็ได้นะครับพอดีอันนี้มีถังเล็กอีกผมก็เลยแบ่ง ถังเล็ก เป็นจุลินทรีย์ออร์แกนิก 100% นะครับไม่มีอันตรายไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับโดนมือโดนผิวไม่เป็นไร เข้าปากจริงๆก็ไม่เป็นไร
ถุงเดียว200 ลิตร
ถุงเดียวใช่ครับ200 ลิตร
สี่
นี่นะครับหลังจากที่ผสม ลงในถังน้ำ200 ลิตรนะครับ ตอนนี้แช่ก็ได้ประมาณชั่วโมง
ไม่ควรก่อน
นะฮะมีกลิ่นตัวจุลินทรีย์ขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการลดราด ในบ่อที่มีสาหร่ายแกมน้ำเงินนะครับที่มีปัญหาเน่าเสีย
ต้องตัด ไอ้ ต้องตัดเขียวๆนี่ออกว่า
สาดขอบๆเนี่ยเลยครับสาดตามขอบๆนี่ฮะไล่ตามขอบๆเนี่ยใช่ฮะ สาดไปเลยไม่มีอะไร เนี่ยฮะเริ่มแล้วนะครับ
เออดูหลุมแปดด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อย
ไอ้นี่
พูดดิ ไปกินเป๊ปซี่ไหม
กินหายแล้วใช่ไหมพี่ นะทันทีเลยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมบอกแล้ว จุลินทรีย์ออร์แกนิก 100% ไม่มียา นี่ฮะหลังจากเพิ่งเทไปเมื่อกี้นะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ กลิ่นจางลงใช่ไหมครับกลิ่นจางเลยนะครับขนาดลมตีมานะครับ จากตอนแรก จางชัดเจนเลยนะครับกลิ่นหายไปเลยนะครับ เนี่ยพี่กล้ากิน ใช่ครับกินจางลงเห็นเลย ฮะ
นี่ของใหม่ที่มาจากไอ้ที่เราไปยืนดูฝั่งนู้น
จาก เมื่อวานมานะครับ
ครับ
วันเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับกลิ่นนี่แทบจางหายเลย
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้พี่สุรพลนะครับเป็นผู้จัดการที่นี่นะครับครับก็วันเดียวกลิ่นหายใช่ไหมครับพี่
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็น้ำดีขึ้นเยอะแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับต้องใช้เวลาอีกประมาณสัป